คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราตอนนี้คืออนุสาวรีย์แห่งชาติของอินโดนีเซียนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองหลวงค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของกรุงจาการ์ตาเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายนะคะที่ในอนาคตอนุสาวรีย์แห่งนี้อาจจะไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองหลวงอีกต่อไป เพราะอินโดนีเซียกำลังจะย้ายเมืองหลวงใหม่ และเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจับตากันทั่วโลกนะคะ เพราะการย้ายเมืองหลวงครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่การย้ายจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งแต่เป็นการเริ่มต้นสร้างเมืองหลวงขึ้นมาใหม่ บนพื้นที่ที่แต่เดิมเป็นแค่ผืนป่าเท่านั้นค่ะ ทีนี้คำถามที่สำคัญก็คือทำไมต้องย้ายเมืองหลวง ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมืองหลวงปัจจุบันของอินโดนีเซียอย่างกรุงจาการ์ตาก็เป็นเมืองที่เผชิญกับปัญหามากมายหลายอย่างเลยค่ะ อันดับแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดคือปัญหาการจราจรนะคะ ที่ชาวเมืองส่วนใหญ่ก็บอกเลยว่า เป็นเรื่องที่ต้องเคยชินกันแล้วนะคะ กับการที่จะต้องอดทนใช้เวลาอยู่บนท้องถนนวันวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ปัญหาต่อมานะคะก็คือปัญหาเรื่องของมลพิษ ที่ทำให้สภาพแวดล้อมทางอากาศของกรุงจาการ์ตาก็ย่ำแย่ลงทุกปี และส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญนะคะ ก็คือความเสี่ยงที่จะเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็บ่อยครั้งเลยที่เป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วย และสาเหตุสุดท้ายนะคะที่น่าจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดก็คือความเสี่ยงที่จะเผชิญกับน้ำท่วมรุนแรงค่ะ มีการบันทึกเลยนะคะว่ากรุงจาการ์ตาถือเป็นเมืองที่ค่อยๆจมลงในทะเลเร็วที่สุดของโลก แล้วก็คาดการเอาไว้ว่ากรุงจาการ์ตาทั้งเมืองอาจจะเริ่มจมลงใต้ทะเลภายในปี 2050 แล้วนอกจากนี้นะคะถ้าพูดถึงปัญหาทั้งหมดที่เผชิญมาเนี่ยก็มีการประเมินตัวเลขไว้เลยว่าปัญหาเหล่านี้ได้สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นมูลค่ากว่า 4.5 พันล้านดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยการประกาศสร้างเมืองหลวงขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็มีการเริ่มกระบวนการก่อสร้างกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนี่เองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมเปลี่ยนสถานที่ด้านหลังกันหน่อยนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ด้านบนของเกาะบอร์เนียวที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกาะที่มีผืนป่าเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าในอนาคตเกาะแห่งนี้จะเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงใหม่ของอินโดนีเซีย เมืองหลวงใหม่แห่งนี้มีการตั้งชื่อแล้วนะคะ ชื่อว่านูซันตาราค่ะ โดยนูซันตาราแห่งนี้นะคะจะถูกสร้างขึ้นบนผืนป่าทางตะวันออกของเกาะบอร์เนียวค่ะ โดยพื้นที่ที่สร้างก็ถือว่าใหญ่โตพอสมควรนะคะ ก็คือตรงจุดนี้ และจุดนี้ก็จะอยู่ห่างจากกรุงจาการ์ตาที่เป็นเมืองหลวงเดิมเนี่ยประมาณ 1,200 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ มีการวางงบประมาณในการสร้างเอาไว้นะคะ สูงถึง 32,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว สาเหตุที่งบประมาณมันต้องสูงขนาดนี้ ก็เพราะว่าพื้นที่ของเมืองนูซันตาราคาดว่าน่าจะมีขนาดพื้นที่ใหญ่ถึง 1,561 ตารางกิโลเมตร พูดง่ายๆ คือใหญ่เป็น 2 เท่าของมหานครนิวยอร์กของสหรัฐเลยค่ะ ส่วนแนวทางการสร้างเมืองใหม่เมืองนูซันตาราแห่งนี้นะคะ ก็มีการวางเป้าหมายเอาไว้แล้วค่ะว่านูซันตาราจะต้องเป็นเมืองที่มีความทันสมัยนะคะ นั่นก็คือมีเทคโนโลยีที่เข้ามารองรับในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านสาธารณูปโภคและการจราจรเนี่ยก็ต้องมีความทันสมัยให้มากขึ้น ต่อมาก็คือเมืองนี้นอกจากจะทันสมัยแล้ว ยังต้องเป็นเมืองป่าไม้ยั่งยืนด้วย เป็นเมืองที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างกลมกลืนและลงตัว ที่สำคัญเลยก็คือ จะต้องเป็นเมืองที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์ ซึ่งก็ตรงกับการตั้งเป้าหมายในการรักสิ่งแวดล้อมของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะคะ ก็มีระบบเข้ามารองรับตรงนี้ค่ะ อย่างเช่นการใช้ทรัพยากรหมุนเวียน แล้วก็มีระบบการจัดการขยะอัจฉริยะด้วย ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นเมืองในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนูซันตาราก็กำลังอยู่ระหว่างการสร้างในเฟสแรกค่ะ ก็เริ่มมีการเคลียร์หน้าดิน มีการวางถนนสายหลัก แล้วก็คาดว่าการก่อสร้างอาคารสำคัญ อย่างเช่นทำเนียบประธานาธิบดี ก็จะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมปีหน้านี้แล้วค่ะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดานักอนุรักษ์นะคะ ที่บอกว่าการสร้างนูซันตาร่ากำลังจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรง เพราะว่ามันมีการตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้น ไปกระทบต่อที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ โดยเฉพาะลิงอุรังอุตังที่ถือเป็นสายพันธุ์สำคัญของประเทศด้วย แล้วทางด้านชนกลุ่มพื้นเมืองบนเกาะเองเขาก็เริ่มแสดงความกังวลแล้วนะคะว่าเมืองหลวงแห่งใหม่นี้จะไปทำให้วิถีชีวิตบนเกาะของพวกเขาย่ำแย่กว่าเดิมค่ะ อีกหนึ่งปัญหาที่ต้องจับตาตอนนี้ก็คืองบประมาณในการสร้างเมืองใหม่ที่มีการตั้งมูลค่าเอาไว้สูงถึง 32,000 ล้านดอลลาร์นี่แหละค่ะ ทางประธานาธิบดีโจโกวีก็ออกมายอมรับนะคะว่ารัฐบาลอินเดียไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น ตอนนี้รัฐบาลอินโดนีเซียสามารถรองรับค่าใช้จ่ายในการสร้างเมืองใหม่ได้แค่ประมาณ 20% ของงบประมาณทั้งหมดเท่านั้น อีก 80% มาจากไหนก็จะต้องรอทางฝั่งนักลงทุน รอทางฝั่งภาคเอกชน ที่จะเข้ามาร่วมทุน เข้ามาช่วยแบกรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะที่มีการจัดการประชุม Eco-Prosperity Week ขึ้นที่สิงคโปร์เนี่ยทางประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเขาก็เดินทางไปเข้าร่วมเหมือนกัน ก็มีการ present โปรเจกต์เพื่อที่จะดึงดูดกลุ่มนักลงทุนให้เข้ามาร่วมลงทุนในโปรเจกต์นี้กันมากขึ้นค่ะ ปัญหาอีกปัญหาก็คือความกังวลของทางนักลงทุนนี่แหละค่ะที่เขามองว่ารัฐบาลของโจโกวีเองก็กำลังจะหมดวาระแล้วนะคะในปี 2024 นี้ แล้วรัฐบาลของเขาเนี่ยก็ถือว่าโจโกวีเองดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมาครบ 2 วาระตามกฎหมาย ไม่สามารถกลับมาลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีได้แล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดความกังวลว่ารัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารเนี่ยเขาจะยังเข้ามาพัฒนาโปรเจกต์การสร้างเมืองใหม่นี้ต่อหรือเปล่า หรือว่าจะถูกทิ้งไปเลย ซึ่งเรื่องนี้โจโกวียืนยันว่าการสร้างเมืองใหม่มีความจำเป็นต่ออินโดนีเซีย และจะยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าโปรเจกต์นี้ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น เราก็น่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับอินโดนีเซีย แต่จะเป็นในด้านลบหรือว่าด้านบวกอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ